ได้มาจำพรรษาที่คศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ตอนนั้นตอน ในระหว่าง ตี ตีสามอาตมานิมิตเข้าคำฝัน ก็ได้เดินทางเข้ามา สู่ปราสาท กำแพงแล้วก็มา ปรากฏว่าหลวงพ่อนาคปก มี รัศมี เปล่งปลั่งรังสีเป็นสีทอง แสงสว่างรุ่งเรืองทั่วปราสาท แล้วก็ พอตื่นเช้ามาแต่มา เริ่มเลยว่า ก็เป็นพระนาคปกเป็นเป็นทองคำ แล้วก็เลยพาเณรเล็ก มา ขุดดู มาขุดดูก็เลย ยังไม่เจอเลย ก็เลยเรียกกันไปอีกวัน มาฉันเช้าแล้วก็มา มาขุดอีก
ครับ
ก็ยังไม่เจอไม่ขุดอีกสามวันวันที่สามขุดเรื่องไม่เจอ ทีนี้พอเจอแล้วก็เป็นนาคปก เออ
ครับ
อาตมาก็เลยว่าเอ้พระ